ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์เช่นเคยนะคะสำหรับคลิป NewEarth Series NewEarth ในช่วงนี้นะคะ ก็เข้าสู่นะคะช่วงเวลาของการปล่อยชีวิตเก่าสู่ตัวตนใหม่ที่ดีกว่า สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเล่าถึงเรื่องราวนะคะของ มิตินะคะการเลื่อนระดับในโลกนี่แหละการเลื่อนระดับ NewEarth ไปสู่ยุคทองยุคแห่งมิติที่5นะคะมีอะไรที่จะต้องปล่อยมีอะไรที่จะต้องสร้างใหม่นะคะก็ลองฟังคลิปนี้กันดูนะคะส่วนใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของ NewEarth ก่อนหน้านี้ก็อย่าลืมวกกลับไปติดตามนะคะที่ playlist podcast ในช่อง Minerva Tarot ตั้งแต่ EP 1 จนถึงคลิปนี้เลยนะคะก็จะได้เข้าใจเรื่องราวว่า NewEarth โลกใหม่ยุคทองยุคพระศรีอานคืออะไรกันแน่นะคะ และสำหรับการเปลี่ยนพลังงานโลกในครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญกับจิตวิญญาณในทุกๆดวงมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่า ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแค่พลังงานโลกแต่มันส่งผลกับการเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ของจิตวิญญาณหลายๆดวงได้มากขึ้นและยิ่งใครนะคะที่มีฐานเดิมในเรื่องราวของการปฏิบัติมาก่อนหรือว่าอาจจะเป็นดวงจิตที่เป็นชาวแสงนะคะชาว light ชาว starseed ทั้งหลายนะคะที่ เตรียมนะคะในการเข้าสู่ภารกิจก็จะได้รับการปลดล็อกที่เร็วกว่าแต่ว่าทุกคนนะคะก็จะได้เข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านตรงนี้เหมือนกันนะคะและสำหรับการปล่อยวางนะคะตัวตนเก่าๆมันไม่ได้หมายถึงการให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปเป็นคนใหม่หรือว่าการเปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตใหม่ไปซะหมดนะคะแต่ว่ามันเป็นการปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณอย่างแท้จริงออกไปสลัดนะคะสิ่งที่เป็นอัตตาเป็นอวิชชาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณก้าวหน้าทางจิตวิญญาณได้ช้าลงสิ่งเหล่านี้นะคะเมื่อเข้าสู่การตื่นหรือว่าการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณนะคะคุณจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกในการเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตของคุณโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว และทุกคนนะคะไม่ว่าจะช้าหรือว่าจะเร็วทุกคนล้วนจะต้องเข้าสู่ช่วงเวลาของการถูกปลุกให้ตื่นนะคะจากสภาวะที่เรา ไม่ทราบนะคะว่าตัวของเราสามารถจะมีศักยภาพในเรื่องของชีวิตที่มีความสุขมีความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ได้มากกว่าเดิมแต่ตอนนี้เหมือนเรากำลังตกอยู่ในสภาวะของมิติที่3ซึ่ง อาจจะเรียกว่าโลกพลังงานเก่าอะค่ะมันเต็มไปด้วยอัตตาแล้วก็เรื่องราวที่เบียดบังนะคะไม่ให้เราสามารถจะก้าวเข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณได้ง่ายนักแต่ช่วงเวลานี้นะคะเชื่อว่ามีการเปิดประตูนะคะสู่ลำแสงหรือว่าพลังงานที่เป็นการสั่นสะเทือนเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นทำให้ดาวเคราะห์โลกเนี่ยเข้าสู่การเลื่อนระดับได้ง่ายขึ้นและจิตวิญญาณของผู้คนมากมายนะคะก็จะเข้าสู่การตื่นรู้ได้ง่ายมากกว่าในโลกยุคเก่าซึ่งตรงนี้นะคะเชื่อว่ามันเริ่มตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งเป็นยุคนะคะที่โลกของเราจะเลื่อนเข้าสู่ราศีกุมซึ่งจัดว่าเป็นยุคทองเป็นยุคที่มีวิวัฒนาการเข้าสู่การตื่นรู้เข้าสู่แก่นแท้ตัวตนที่แท้จริงสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลานี้และกำลังจะก้าวเข้าสู่การเลื่อนระดับทั้งในเรื่องของจิตวิญญาณส่วนตัวแล้วก็จิตวิญญาณแบบจิตสำนึกมวลรวมที่เป็นระดับโลกด้วยเช่นเดียวกันจะเห็นว่ามีสถานการณ์ต่างๆมากมายที่ผ่านเข้ามานะคะตั้งแต่ปี 2020 ละไม่ว่าจะเป็นปัญหานะคะเศรษฐกิจโควิดหรือว่าอะไรต่างๆนะคะที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วก็กลับมานะคะเข้าสู่เส้นทางของการรักษาจิตใจนะคะการเปลี่ยนทัศนคติมุมมองการใช้ชีวิตกรอบความคิดเดิมๆที่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องแบบไปทำงานประจำมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมันเริ่มถูกสั่นคลอนทำให้เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเอ๊ะไอ้ชีวิตการงานที่มั่นคงเนี่ยมันคือการงานที่มั่นคงจริงๆหรือเปล่าทำไมพอโควิดมาเกิดความแบบแปรปรวนมากมายนะคะจากที่เคยเชื่อมั่นแบบเดิมๆทุกคนก็จะเริ่มมีกรอบทัศนคติที่เปิดกว้างแล้วก็เริ่มเห็นมุมมองที่มันแปลกใหม่มากขึ้นกว่าเดิม จากที่เราคิดว่าร้านอาหารนะคะอาจจะอยู่ไม่รอดในยุคโควิดแต่สุดท้ายก็มีวิวัฒนาการการทำเทคโนโลยี การทำแอป Food Panda แอป Line แอปอะไรนะ Grab ต่างๆมากมายที่มันเชื่อมโยงนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีการสอดคล้องมากยิ่งขึ้นสรุปแล้วมนุษย์ก็สามารถอยู่ได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี่เองนะ แล้วใครหลายๆคนนะคะที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนการงานอยู่ในสภาวะที่ต้องกักตัวอยู่บ้านแล้วก็เริ่ม create ชีวิตในรูปแบบใหม่นะคะจากที่เคยคิดว่าชีวิตก็มีแต่งานประจำกับบ้านงานประจำกับบ้านก็พอแล้วพอมีวิกฤตนะคะเราก็เห็นโอกาส ใช้คำว่าเห็นโอกาสนะในทุกๆสถานการณ์นะคะแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนกรอบความคิดปล่อยตัวเองนะคะให้โฟลว์มากขึ้นปล่อยวางอัตตาที่เคยยึดติดเอาไว้กับหน้าที่การงานชื่อเสียงต่างๆแล้วก็เริ่มหันกลับมานะคะใช้ชีวิตให้มันอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เริ่มมีเวลาให้กับครอบครัวจะเห็นว่าสถานการณ์หลายอย่างนะคะมันมีข้อดีในข้อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเสมอขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นมันหรือเปล่า และเรื่องราวต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่ทำให้หลายคนเนี่ยได้ปล่อยวางอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะ ปล่อยวางความคิดกรอบเดิมๆ ปล่อยวางการงานแล้วก็เริ่มงานใหม่ที่อาจจะเรียกว่าเป็นงานที่ใช่หรือว่างานที่สบายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจจะไม่ต้องแบบออกไปทำงานประจำกันแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็มีแบบ เริ่มกลับมาทำแนวธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นนายตัวเองมากขึ้น เหมือนยุคสมัยอะค่ะ มันเริ่มทำให้มนุษย์ต้องวิวัฒนาการแล้วก็เปลี่ยนลักษณะการใช้ชีวิตไปโดยอัตโนมัติ เศรษฐกิจแบบแข่งแย่งแข่งขันในระบบทุนนิยมหรือว่าต่างชาตินะคะ ที่เคยเชื่อว่ามีความมั่นคงแล้วก็มีความเป็นสภาวะผู้นำก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การถ่ายเทในเรื่องของตลาดหุ้นหรือว่าสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งการที่ เกิดปัญหานะคะต่างๆมากมายตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยแหละเป็นต้นไป ทุกอย่างนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มันคือสิ่งที่ถูกจัดสรรเอาไว้เพื่อให้มนุษย์นะคะได้ กลับมาทบทวนตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางของจิตวิญญาณ หรือ จะเรียกว่าจิตวิญญาณมันก็ดูดิบเกินไปนะ จริงๆมันจะเป็นเหมือนกับ การให้ทุกคนนะคะได้หันกลับมาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการมากขึ้น และก็ตั้งคำถามกับชีวิตมากขึ้นว่าจริงๆแล้วนะคะ เราต้องการอะไร เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราเกิดมาทำไม มากกว่าที่จะใช้ชีวิตตามกระแสโลกของการแข่งแย่งแข่งขัน เร่งเร้าแต่การแข่งกันหาเงินหาทองเพียงแค่อย่างเดียว แต่มันเริ่มเหมือนกับผลักให้หลายๆคนนะคะ ได้กลับมาใคร่ครวญทบทวนกับชีวิต รวมทั้งความสูญเสียหลายๆอย่างนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในช่วงเวลานี้ไปจนถึงแบบ ในระยะเวลาข้างหน้านะคะ เชื่อว่าโลกของเราจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มนุษย์ได้กลับมาตั้งคำถามในเรื่องของชีวิตอย่างแท้จริง มากกว่าการที่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในบ่วงของการเปลี่ยนแปลงของอัตตาไปเรื่อยๆ หรือว่าใช้ชีวิตตามการ ค้นหานะคะจากโลกภายนอกหรือว่าวัตถุสิ่งของนะคะ เชื่อว่าในช่วงเวลาของการเลื่อนระดับของมิติโลกเนี่ยมันส่งผลกระทบกับใครหลายๆคนนะ ทั้งในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของสภาพแวดล้อมและชีวิตด้วยค่ะ แต่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่ง ความเป็นประโยชน์ที่แท้จริงและความดีงามจากภายในให้กับใครหลายๆคนที่ เลือกที่จะปล่อยวางแล้วก็เข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว ซึ่งวิธีการถูกปลุกให้ตื่นเนี่ยจริงๆมันก็มีมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคทองหรือว่า NewEarth แล้วนะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันอาจจะอยู่ที่ผู้คนที่เฉพาะเจาะจงหรือว่าอาจจะเป็นพวก lightworker หรือว่า starseed นะคะ เพราะว่าพวกเขามี DNA ในการเลือกระยะเวลาในการตื่นรู้ของตัวเองเพื่อก้าวเข้าสู่การสลัดตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเป็นความสุขแบบเปลือกๆแต่ว่าเข้าสู่แก่นแท้ของความสุขภายใน อย่างเช่นการตื่นรู้เนี่ยก็อาจจะมาจากวิกฤตต่างๆในชีวิตของผู้คน ที่เลือกเส้นทางการตื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านชีวิต การเจออุบัติเหตุหรือว่าอาการป่วย หรืออาจจะมีการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือแม้กระทั่งสูญเสียทรัพย์สินเงินทองชีวิตมากมายต่างๆของเขานะคะ ที่เป็นเหมือนสิ่งของที่เคยยึดถือเอาไว้และเชื่อว่ามันจะยังคงอยู่ตลอดไปอะไรพวกนั้นนะ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้มนุษย์นะคะ เริ่ม ตื่นรู้แล้วก็หันมาใคร่ครวญตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะตื่นเร็วหน่อยในช่วงวัยเด็ก บางคนก็อาจจะเป็นระยะเวลาที่ ยาวนานกว่านั้นนะคะ เป็นช่วงวัยกลางคน วัยทำงาน วิกฤตการณ์การเปลี่ยนผ่านชีวิต สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการ calling นะคะ หรือว่าการเรียกให้กลับคืนสู่จิตวิญญาณทั้งหมดเลยนะ และสำหรับช่วงเวลาของยุคทองอะค่ะ ก็มันจะเริ่มไม่ใช่แค่เฉพาะบุคคลละ แต่มันจะเริ่มเข้าเป็นจิตสำนึกมวลรวมสำหรับทุกคนบนโลกนะคะ เพราะงั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่เล่นใหญ่อลังการงานสร้างนะคะ แบบ เวอร์วังนะคะ ให้เห็นกันทั้งโลกนะ เพราะงั้นเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีแค่วิกฤตเรื่องของโควิดหรือว่า อัตราปัญหาอะไรในช่วงเวลานี้เท่านั้นหรอกค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นระยะยาว ซึ่งมันอาจจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาทดสอบเรื่อยๆ จนกว่าผู้คนส่วนใหญ่จะเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ยึดถือไว้นั้นมันไม่ใช่ของจริง โลกของวัตถุก็เป็นสิ่งที่เสื่อมสลายไปตามเวลา จนกว่าทุกๆคนจะเริ่มเข้าสู่การ ascension หรือว่าการถูกปลุกให้เข้าสู่การเลื่อนระดับของจิตใจมากขึ้น การละทิ้งละวางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง ในที่นี้หมายถึงการปล่อยอะค่ะ สิ่งที่ยึดติด สิ่งที่ตัดสิน สิ่งที่แข่งแย่งแข่งขัน หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเปลือกของอัตตา หรือว่าอีโก้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้มนุษย์นะคะ ไม่ได้เข้าถึง คำตอบที่แท้จริงในเรื่องของความสุข แต่จะเป็นการวิ่งตามสิ่งที่อยู่ภายนอก เติมเต็มตัวเองด้วยความสุขจากสิ่งของ เครื่องใช้ อำนาจ ความเชื่อ ความรักจากผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่แก่นแท้ที่อยู่ข้างในใจของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ที่เป็นเปลือกข้างนอกอะค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณได้ ประสบพบเจอความสุขที่ถาวร เพราะงั้นการเข้าสู่มิติที่ 5 คือการกลับคืนสู่แก่นแท้ภายใน การเข้าสู่จิตใจจิตวิญญาณที่แท้จริง และพบเจอกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้เกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอก แต่เป็นการสร้างจากข้างในด้วยตัวของบุคคลนั้นๆเองนะคะ เพราะงั้นการที่จะเข้าสู่สิ่งนั้นได้เนี่ย เราต้องทิ้งเปลือกของอัตตาที่ แบ่งกั้นเราเอาไว้จากจิตวิญญาณ ซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะ แต่ละคนจะมี เรื่องที่ยึดติดเอาไว้ไม่เหมือนกัน การปล่อยการเปลี่ยนผ่านก็แตกต่างกันออกไป แล้วก็ช่วงเวลาที่เข้าสู่การตื่นตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นเหมือน guideline และการนำทางนะคะ บางคนก็อาจจะไปเจอตัวเลขนะคะ เลข Angel Number การ guideline เข้าสู่ 11 11 12 12 10 10 นะคะ หมายถึงการควบรวมของการเข้าสู่การตื่นนะคะ ช่วงเวลาของการปรับสมดุล การเข้าสู่การวิวัฒนาการทางจิตใจ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นเหมือนการให้กำลังใจจาก Higher Self หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว ที่เข้ามานะคะ คอยช่วยเหลือ guideline เราไม่ให้เรารู้สึกเหมือนเราถูกทอดทิ้งหรือว่า กังวลใจหรือหวาดกลัวกับการเปลี่ยนผ่านในชีวิต พวกเขานะคะก็คือจิตวิญญาณที่สูงกว่าที่ต้องการและปรารถนาดีกับมนุษย์โลกทุกๆคนให้เข้าสู่การเลื่อนระดับการตื่นรู้แล้วก็ปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองนะคะ ไม่ได้หมายถึงการทิ้งชีวิตหรือว่าการทิ้งสภาพแวดล้อมครอบครัวญาติอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะ แต่เป็นการทิ้งสิ่งที่อยู่ในจิตใจที่คุณยึดมั่นถือมั่นที่คุณไม่ปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้จะนำพาไปสู่ความทุกข์และก็การแสวงหาสิ่งที่อยู่ภายนอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กลับเข้าสู่จิตใจภายในอะค่ะ คุณจะรู้ว่าคุณมีศักยภาพที่เหลือล้น คุณมีจิตวิญญาณที่เต็มเปี่ยมอยู่ภายใน คุณมีครบทุกอย่างนะคะ และความสุขมันไม่ได้เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมภายนอก แต่มันเกิดจากทัศนคติและกระบวนทัศน์ ที่พวกเราทุกคนมีกับชีวิตของเราเอง จาก สภาพแวดล้อมของ ตัวเราเองในการเลือกชุดความคิด แล้วก็เลือกว่าตัวเองจะ มองในมุมมองไหนนะคะ จะเลือกที่จะอยู่กับความทุกข์ หรือจะเลือกที่จะอยู่กับความสุขและมองเห็นโอกาสในทุกๆวิกฤตหรือปัญหา สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะที่สำคัญมากๆสำหรับการเข้าสู่ตัวตนในมิติที่ 5 หรือว่าการเข้าสู่ตัวตนใหม่ที่ดีขึ้น เราจำเป็นนะคะที่จะต้องสลายหรือว่าปล่อยวางอัตตาที่เรายึดเอาไว้ ถ้าหากเรายังเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเดิม มองมุมมองแบบเดิม เลือกวัตถุหรือสิ่งของที่จะเข้ามาปรนเปรอค่ะ มันก็จะไม่สามารถเข้าถึงแก่นแท้ความสุขจากการ ปล่อยวางได้นะคะ การใช้ชีวิตให้มีความสุขแม้คุณจะไม่ได้มีอะไรอยู่ภายนอก มันจะเป็นความอิ่มจากภายในที่ปิติสุขมากจริงๆนะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เราก็ยังคงต้องทำงานต่อนะ ไม่ใช่ว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วเราจะอิ่มทิพย์แบบเทวดาได้เลยนะคะ เพราะงั้นการปล่อยวางนะคะ การไม่ยึดติดมันเป็นไปเพื่อการค้นพบความสุขจากภายใน เพื่อให้เราเนี่ยไม่ทุกข์ทรมานใจกับการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ แต่ตราบใดก็ตามนะคะ ที่เรายังแบกอัตตา แบกอีโก้ แบกความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ชีวิตเราก็จะมีแต่ความเหนื่อยยากมากขึ้นมากขึ้นกับการแสวงหากับการรู้สึกไม่พอกับสิ่งที่เรามี และก็นะคะ มันอาจจะทำให้เราต้องจมอยู่กับความทุกข์แม้เราจะมีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงการงานเงินทองเกียรติยศอำนาจ ซึ่งหลายๆคนนะคะ คิดว่าคนที่เคยชิมลางการใช้ชีวิตแบบที่เต็มพร้อมทุกอย่างแต่ขาดแคลนสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีนะคะ แล้วก็ เรียกว่าประสบการณ์มันทำให้คนนะคะได้ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้ไวมากขึ้น เพราะงั้นช่วงของการเลื่อนระดับมิติเนี่ย มันจะมีสิ่งต่างๆมากมายนะคะ เข้ามาให้เราได้ประสบพบเจอกับประสบการณ์ในการ ละวางอัตตาแล้วก็กลับคืนสู่จิตเดิมแท้นะคะ เข้าสู่ตัวตนที่เป็นแก่นแท้ภายใน แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย แม้ว่าคุณจะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต้องเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม และไม่ว่าคุณจะต้องพบเจอกับอะไรก็ตามค่ะ คุณจะยังคงสงบสุข แล้วก็อยู่กับ ความเป็นแก่นแท้ภายในได้โดยที่ไม่เอาความสุขของคุณไปฝากเอาไว้กับ เศรษฐกิจ สังคม การเงิน ชื่อเสียง อำนาจ และนั่นก็คือการปล่อยวางนะคะ ตัวตนเก่าๆที่โลกนั้นเหมือน พยายามจะให้เรามองไปในทางเดียวกันว่า สิ่งที่แสดงออกภายนอกมันคือความสุข แต่ไม่ได้เข้าถึงแก่นแท้ของความสุขที่อยู่ข้างใน เราไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะว่าคนที่ประสบพบเจอความสำเร็จนั้น เขามีความสุขจริงๆหรือเปล่า สรุปแล้วความสุขคืออะไร คือชื่อเสียง คือเงินทอง คือรถหรูๆ คือบ้านหลังใหญ่ๆ หรือว่าความสุขแท้จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับสิ่งของพวกนั้นเลย แต่มันเกี่ยวกับทัศนคติและมุมมองที่คุณมีกับชีวิตของคุณ ซึ่งในสภาพแวดล้อมของมิติที่3เนี่ย มันไม่ได้สอดคล้องกับการให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณภายใน เพราะว่าโลกในยุคมิติที่3นะคะ ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของการตัดสินผู้คนผ่าน เศรษฐกิจฐานะรายได้เงินทอง ยิ่งโซเชียลนะคะ ยิ่งบูมมากเท่าไหร่ ผู้คนก็ยิ่งเห็นเรื่องของ ความสำเร็จในรูปของการเงิน ชื่อเสียง ภาพลักษณ์ ชัดเจนมากขึ้น แล้วยิ่งเราเสพสื่อโซเชียลหรือว่าความสำเร็จของคนอื่นมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเอามาเปรียบเทียบกับ ตัวตนของเราเองว่า เอ้ย เราจะมีความสุขไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีแบบคนคนนั้น ความสำเร็จ ขึ้นอยู่กับยอดไลค์แล้วก็ความชื่นชมจากผู้คนภายนอก ทั้งหมดนี้มันเหมือนกับเป็นการบ่มเพาะจากวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีรวมทั้ง สังคมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยี มันก็เลยทำให้มิติเก่าๆเนี่ย มันเป็นการที่เราให้คุณค่ากับความสุขไปผูกติดที่วัตถุชื่อเสียงเงินทองสุดท้ายแล้ว เมื่อประสบความสำเร็จไปแล้ว ก็ยังรู้สึกว่างเปล่า มันยังไม่พอ เพราะว่ามันยังมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เหมือนกับว่าพอไปถึงจุดหนึ่งแล้ว มีเงิน1ล้านก็คิดว่าจะพอ เราก็เจอ1ล้านละอะได้ละทำไมรู้สึกกลวงๆ ก็หาไปอีก10ล้าน 10ล้านแล้วก็ยังเฉยๆ ก็เอาไปอีก100ล้าน 1,000ล้าน มีเท่าไหร่จิตใจข้างในก็ยังไม่รู้สึกถึงความสุขความปิติสักที นั่นก็เพราะว่าเราไปโฟกัสที่การแสวงหาหรือว่า ความชื่นชมชื่อเสียงเงินทองจากผู้คนรอบข้าง แต่ว่าละเลยการเติมเต็มจิตวิญญาณภายใน ซึ่งจริงๆแล้วความสุขและปิติสุขจากภายในเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายมากไวมาก แล้วก็ไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จอะไรเลยอะค่ะ มันเริ่มได้ตั้งแต่ วินาทีที่คุณคิดว่า ความสุขมันอยู่ที่จิตใจของตัวคุณเอง ทัศนคติมุมมองของตัวคุณเอง เมื่อนั้นล่ะค่ะ มันก็จะทำให้คุณนั้นเข้าใจว่าชีวิตเนี่ย มันไม่ได้สุข จากความสำเร็จภายนอก แต่มันอยู่ที่แก่นแท้ภายใน แล้วช่วงเวลาของการเข้าสู่ยุคใหม่เนี่ย มันจำเป็นมากๆที่จะต้องทำให้ผู้คนนะคะ ได้เข้าสู่ การกลับคืนสู่จิตวิญญาณของตัวเอง เพราะงั้นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านนี้มันทำให้จิตวิญญาณหลายๆดวงนะคะ ได้รับการ ascension หรือว่าการตื่นรู้ การเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายเลยทีเดียว รวมทั้งนะคะ เศรษฐกิจสังคมก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกัน เรียกว่าอะไรที่ไม่ได้สอดคล้องกับความเติบโต การสมดุลชีวิต แล้วก็วัฏจักรเข้าสู่มิติที่ 5 ก็จะถูกเปลี่ยนผ่านไปจนหมดนะคะ อาจจะเริ่มตั้งแต่การเข้าสู่การเปลี่ยนผู้นำประเทศในโลกมหาอำนาจเลยก็ได้นะคะ รวมทั้งการเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่เคยเชื่อกันว่าเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ยมันเป็นอะไรที่หวือหวาแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าชาติมหาอำนาจจะต้องมีในจุดนั้นนะคะ ก็เริ่มมีปัญหาหรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับ และสุดท้ายก็เหมือนจะกลับมาสู่เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าการสมดุลนะคะในเรื่องราวต่างๆมากขึ้น จะเห็นว่าเศรษฐกิจต่างๆของโลกกำลังค่อยๆปรับตัว ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ และเราก็คิดว่านะในเรื่องของผลกระทบต่างๆที่มันมีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ ลอยๆนะคะ แต่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้มนุษย์ต้องปรับตัวเพื่อเลื่อนระดับของจิตใจให้มากขึ้น แล้วก็ ตรงจุดนี้มันก็จะมีประโยชน์กับตัวของมนุษย์ที่ปรับตัวได้เร็ว ปล่อยวางอัตตาอีโก้ได้เร็ว แล้วก็เลือกเข้าสู่เส้นทางชีวิตในแบบที่ เป็นเรื่องของการเลือกด้วยตัวของเขาเองอะค่ะ หลังจากนี้ผู้คนจะไม่ต้องยึดกับกรอบเดิมๆที่ถูกตัดสินผ่านทางโซเชียลแล้วว่าจะต้องประสบความสำเร็จในรูปแบบที่สังคมสอนเอาไว้ว่าต้องรวยนะ ต้องมีงานประจำนะ ต้องมีรถเบนซ์รถเก๋ง แต่หลังจากนี้นะคะ จะเริ่มมีอะไรที่แบบแหวกๆมากขึ้น อย่างแบบ กลับมาทำไร่ไถนาลงโซเชียลก็ได้รับกระแสนิยมอะไรแบบนั้นนะคะ ทุกคนจะเริ่มกลับเข้ามาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ปล่อยวางอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนที่เรารู้สึกปิติสุขจากการเป็นตัวเอง อะไรที่ยึดติดว่าผู้คนให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านั้น หลายๆคนจะเริ่มวางสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มหันกลับเข้ามาถามว่าอยากเป็นอะไรอะ จริงๆแล้วเรามีสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้วนะคะ แต่หลายคนเลือกที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองเพื่อที่จะหล่อเลี้ยง ความสามารถในการดำรงชีวิตในโลก3มิติให้ได้ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเริ่มมีแอปพลิเคชัน เริ่มมีตัวช่วยต่างๆที่เข้ามาเกื้อหนุนให้ มนุษย์ได้ทำตามเส้นทางของการเป็นนายตัวเอง มีทางเลือกใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต แบบเน็ตไอดอลหรือว่าการใช้ชีวิตแบบเกษตรกรนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามนะที่ มันไม่ได้ยากลำบากเหมือนสมัยก่อนแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถูกแบบตัดสินว่ามันไม่ดีนะ มันดูยากจน มันดูนู่นนี่นั่นเหมือนสมัยก่อน เพราะทุกคนจะเริ่มกลับเข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณ แล้วก็ เริ่มละทิ้งนะคะ การตัดสินหรือการแบ่งแยกแข่งขัน หันกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และปล่อยวางนะคะ ชีวิตที่ไม่ใช่ในแบบที่ตัวเองเลือก และเข้าสู่เส้นทางชีวิตที่เป็นลูปที่ ตัวเองปรารถนาจากใจจริงมากขึ้น เชื่อว่าหลายๆคนจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี 2020 นี้เป็นต้นไปนะคะ รวมทั้งคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็อาจจะเปลี่ยนกันไปแล้วหลายคนนะ เพราะว่ามันจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาของการตั้งคำถามกับชีวิตที่ชัดเจนหนักหน่วงมากขึ้น เนื่องจากสภาพแวดล้อมนะคะ กดดันให้เราเข้าสู่การตั้งคำถามนั่นเองนะคะ หลายๆคนที่เข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านชีวิตก็ จะเริ่มเห็นนะคะ ความ สบายๆในชีวิต ความเข้าใจโลกในรูปแบบที่ ไม่ได้เป็นแบบกรอบมิติที่3ที่เคยเชื่อในแบบเดิมๆที่โลกเคยสอนเราละ จะเริ่มเข้าสู่ความสงสัยใคร่รู้ในเรื่องราวต่างๆนะคะ ในความเป็นไปของโลก ในความหมายของชีวิต แล้วก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางของการศึกษา หาความรู้ไขข้อข้องใจในชีวิต เชื่อว่าวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตของโลกที่ผ่านมาทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเริ่ม เข้าสู่หนทางของ การฟังธรรมะมากขึ้น การปรับสมดุลจิตใจมากขึ้นนะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เนื่องจากมันไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตในรูปแบบของมิติที่3เหมือนเดิมได้แล้ว แล้วหลังจากนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งผู้นำประเทศเศรษฐกิจของโลก การเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตของมนุษย์ แล้วก็มีแอปพลิเคชันหรือว่า สิ่งต่างๆมากมายที่ผู้คนสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยน ระดับโลกที่จะทำให้ทุกคนนะคะ ได้ปลดปล่อยชีวิตเก่าๆที่ ถูกตัดสินด้วยอัตตาของมิติที่3 แล้วก้าวเข้าสู่ความเป็นตัวตนที่แท้จริง จิตวิญญาณภายในที่แท้จริง แก่นแท้ที่เป็นตัวของตัวเองในแบบที่คุณ เป็นผู้เลือกและผู้สร้างชะตาชีวิตด้วยตัวเอง และปล่อยวางนะคะ เรื่องราวเก่าๆ ทัศนคติเก่าๆ มุมมองเก่าๆ สู่อะไรที่มันเป็นลูปของการยืดหยุ่นมากขึ้น ผ่อนคลาย ไปตามสถานการณ์ และเข้าสู่ตัวตนใหม่ๆนะคะ ที่ เติมเต็มความสุขให้กับคุณได้โดย สุขจากภายในและก็ปิติจากภายในอย่างแท้จริง และหลายคนนะคะก็อาจจะเห็นในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแบบฉับพลันทันที แต่ว่าทุกอย่างนะคะล้วนเป็นไปในเส้นทางที่ สอดคล้องกับจิตใจของตัวคุณเองมากขึ้น เมื่อไรก็ตามนะคะที่คุณรู้สึกถึง ความสงสัยใน วิถีชีวิตเดิมๆ ขอให้คุณลองปล่อยวางจิตใจให้สบายนะคะ แล้วก็ ตั้งคำถามกับชีวิต ในรูปแบบที่คุณปรารถนาจริงๆ เพื่อสืบค้นนะคะว่าแท้จริงแล้วตัวตนที่ เป็นตัวคุณจริงๆเนี่ย โดยที่ไม่ได้ยึดถือกับสิ่งที่คนอื่นให้คุณค่านะคะ คุณปรารถนาอะไร คุณต้องการจะเป็นใคร แล้วคุณชื่นชอบสิ่งไหน ลองใคร่ครวญแล้วก็ตอบคำถามนี้ดูนะคะว่า แท้จริงแล้วถ้าหากโลกนี้ไม่มีใครที่ให้คุณค่าในเรื่องของอะไรเลย คุณอยากจะเป็นใครคะ คุณปรารถนาชีวิตแบบไหน ถ้าหากคุณไม่ได้ใช้ชีวิตตามแพทเทิร์นของสังคมที่บอกว่าความสำเร็จคือตัวเงิน ความสำเร็จคือการงาน ความสำเร็จคือบ้านหลังใหญ่หรือครอบครัวที่อบอุ่น คุณคิดว่าความสำเร็จที่แท้จริงของคุณนั้นคืออะไร ท้ายที่สุดแล้วชีวิตนี้ของคุณนั้นปรารถนาที่จะสร้างสิ่งไหนเอาไว้ให้กับโลกใบนี้ ปรารถนาที่จะให้ผู้คนที่เหลืออยู่หลังจากที่คุณสูญสิ้นชีวิตไปแล้ว เรียกคุณว่าอะไร และจดจำคุณในรูปแบบไหน ลองตอบคำถามนี้ด้วยตัวของคุณเองดูนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนตอบไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน และเราคิดว่าการที่คุณกระเทาะเปลือกของมิติที่ 3 ที่ให้คุณค่าในแบบที่สังคมเลือกแพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมดออกมาได้แล้ว โลกใบนี้นะคะ อาจจะมีสีสันที่แปลกใหม่ไปมากกว่าเดิม แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แสนจะงดงามในชีวิต ที่ให้ทุกคนได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และยอมรับในเส้นทางเดินของชีวิตผู้อื่นอย่างแท้จริง เราหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้คุณนั้นได้สงสัยใคร่ครวญตั้งคำถามกับชีวิต ว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณนั้นเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ ตัวตนที่คุณเป็นอยู่นั้น ใช่สิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นสิ่งที่กระแสโลก สั่งสมให้คุณเป็น ปั้นแต่งให้คุณเป็น หากเลือกชีวิตที่มีอิสระเสรีดังใจปรารถนาได้ เชื่อว่าโลกใบนี้นะคะ คงจะมีความแปลกใหม่แล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิมในมิติที่ 5 ซึ่งเป็น NewEarth โลกใหม่ที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้ ตามใจปรารถนาของตัวเองอย่างแท้จริง เป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นคนเลือกอย่างแท้จริง ร่วมก้าวเดินไปในเส้นทางของจิตวิญญาณด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์แชร์ รวมทั้งคอมเมนต์และก็การรับชมโฆษณาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ